สั่งมาหลายกล่องจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง ลืมหมดแล้ว อืม โอเค นานเหลือเกินจำไม่ได้ แสงสว่างไม่พอ กำจัด กำจัด เห็บขี้เรื้อนพยาธิ หนอนหัวใจสำหรับสุนัขและแมว ใช้หยดในตำแหน่งกึ่งกลางระหว่าง ไหล่ของสัตว์ ขนาดใช้ หนึ่งซีซี ต่อน้ำหนัก สิบ กิโลกรัม โห กล้องกว่าจะซูมได้ สั่งยาหมายาแมวมานะครับ สั่งมาหลายอย่างจำไม่ได้ นี่ก็ให้ดูเราสั่งออนไลน์ ในช่วงโควิดสั่งมาช่วงโควิด ตอนนี้ น้องหมาน้องแมวป่วยนะครับ ก็เลยสั่งมาวิทยาหมายาแมวทั้งนั้นเลยล็อตนี้ แกะให้ดูนะครับ เผื่อ ใครจะ ซื้อมารักษาน้องหมาน้องแมวเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้